สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะคะ รถไถมือ2พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองกันนะคะ ว่าเรามีรถรุ่นไหนกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวกุ้งจะพาไปเริ่มกันที่หน้าร้านนะคะสำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยอง เท่ามุ่งหน้านะคะ สู่จันทบุรี มุ่งหน้าเข้าตัวจันทบุรี รถจะอยู่ซ้ายมือติดถนน ร้านจะอยู่ซ้ายมือติดถนนสุขุมวิทนะคะ นี่เลยนะคะ หน้าร้านจะหน้าตาแบบนี้นะคะ ค่ะ มีป่ายางแบบนี้นะคะข้างๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกนะคะ เป็นรถรุ่น L3218 นะคะ สภาพสวยๆ สภาพเดิมๆ แบบนี้นะคะ 279,000 บาท รถปี 63 นะคะ รถสภาพเดิมสวยๆ แบบนี้ใบดันอย่างเดียว 279,000 บาทนะคะ รถใช้ประมาณ 1,000 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ ส่วนคันนี้ L3208 SP ใบดันอย่างเดียวนะคะ สภาพนี้เลยนะคะ สวยๆ แบบนี้ รถพื้นฐานดีนะคะ อยู่ที่ 259,000 บาทค่ะ ส่วนคันนี้ M6040 นะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ แล้วก็มีตัวแมคโครนะคะ ขายตามสภาพนี้เลยตัว KX 91 นะคะ นี่เลยสภาพนี้นะคะ KX นะคะ 319,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันฝั่งนู้นนะคะสำหรับฝั่งนู้นนะคะ ส่วนใหญ่คือจะเป็นรุ่น L3218 นะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ก็คือสามารถเข้ามาทดสอบระบบได้เลยนะคะ 3218 เรามีให้เลือกหลายคันนะคะ ทั้งหมดนี้จะเป็นรุ่น 3218 หมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น 3218 SP นะคะ สภาพเดิมๆแบบนี้นะคะ อยู่ที่ 329,000 บาทนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เดิมๆแบบนี้นะคะ 329,000 บาท จะมีเป็นตัวใบดันและผ่านทวนนะคะ เดี๋ยวไปดูชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ 800 ชั่วโมงนะคะ สวยเลยรถไม้แท้นะคะ นี่เลยสภาพสวยๆแบบนี้ ส่วนคันนี้ก็เป็น 3218 SP อีกคันหนึ่งนะคะ นี่เลย สภาพ เดิมๆนะคะ 3218 มีเลือกหลายคัน ตัวนี้ใบดันอย่างเดียว 289,000 บาทนะคะ ใบดันอย่างเดียว ถ้าอยากได้อุปกรณ์อะไรก็สามารถซื้อเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ชั่วโมงการทำงานนะคะอยู่ที่ 876 ชั่วโมงค่ะ อยากได้คันไหนก็เข้ามาทดสอบระบบได้ที่พูนเสมอสาขาระยองได้เลยค่ะ หรือสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ อีสานนะคะ 3218 คันนี้นะคะ 3218 SP 319,000 บาท รถปี 65 นะคะ สภาพสวยๆ ใบดันผ่าแล้วก็ตัดหญ้าใหม่นะคะ ตัวนี้ราคาประหยัด ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ 700 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ 319,000 บาทไปดันตัดหญ้าใหม่นะคะ สภาพเดิมๆรอยมาร์กยังมีอยู่ทุกจุดนะคะ เป็นรถ ไร่นะคะ ส่วนคันนี้ L3218 DT 299,000 บาทนะคะ ชั่วโมงไมล์นะคะ 1,000 ชั่วโมงรถปี 62 สภาพเดิมๆทั้งคันนะคะ นี่เลย 299,000 บาทใบดันฐาน 3 นะคะ ส่วนคันนี้เป็น L3218 SP ใบดันฐาน 3 329,000 บาท รถปี 66 นะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้อยู่ที่ เห็นกันไหมเอ่ย มองไม่เห็น อยู่ที่เท่าไหร่ 600 ชั่วโมง หน้าจอมองไม่เห็น 600 ชั่วโมง โอเค สภาพสวยๆนะคะ 600 ชั่วโมง 329,000 บาท รถสภาพเดิมๆนะคะ ไม่ได้ทำสีเลย ลูกค้าท่านใดสนใจไปเข้าสวนทุเรียนนะคะ สวนยางนะคะ สวยๆแบบนี้ไม่จุกจิกค่ะ ใช้งานกันยาวๆค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นรุ่น L3218 นะคะ รถสวยๆทุกคันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะคะ จะเป็นรุ่น 3640 แล้วก็ 50 กันนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถอยู่นะคะ บอกเลยว่าเข้ามาดูได้เลยคุ้มค่าจริงๆค่ะ ส่วนคันนี้ B2440 ใบดันผ่าน 5 นะคะ รถปี 58 นะคะ อยู่ที่ ราคาเท่าไหร่ 239,000 บาทค่ะ รถปี 58 นะคะ ส่วนคันนี้ MU 2,000 ชั่วโมงนะคะ MU 4902 นี่เลยรถสวยๆนะคะ สภาพเดิมๆ ใบดันผ่านพวน 409,000 ส่วนคันนี้นะคะจะเป็นรถรุ่น MU 4902 นะคะ รถปี 63 ใช้งาน 2,000 ชั่วโมง สภาพสวยๆเลยนะคะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้า และผ่านพรวน ราคาอยู่ที่ 499,000 บาท หากลูกค้าสนใจนะคะ ขอรูปขอคลิปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ กุ้งเน้นย้ำสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางและ อยากสั่งซื้อออนไลน์นะคะ ให้แอดไลน์เบอร์โทร 0634539224 หรือว่าเซลล์คนอื่นนะคะ ก็ให้แอดไลน์แล้วก็วิดีโอคอลเท่านั้นนะคะ ก่อนวางจองมัดจำนะคะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับ 4018 นะคะ ตอนนี้ 4018 ตัว DT นะคะ เรามีให้เลือกทั้งหมด 3 คันนะคะ ราคาเท่ากันหมดเลย 339,000 บาทนะคะ สภาพสวยๆค่ะลูกค้า เป็นรถปรับสภาพพร้อมใช้งาน เช็ครั่วเช็คซึม เช็คเครื่อง เช็คเกียร์ เช็คระบบไฮดรอลิกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดู 4018 SP นะคะ 4018 SP คันนี้นะคะ 419,000 บาทนะคะ สนใจคันไหนนะคะ แจ้งกุ้งมาได้เลยนะคะ นี่เลย L4018 SP ตอนนี้ก็มีให้เลือกทั้งหมดนะคะ 3 คันด้วยกันนะคะสำหรับสาขาระยองสาขา 1 นะคะ นี่เลยมีทั้งหมด 3 คันนี้นะคะ แล้วก็ L3408 คันนี้ 189,000 บาทใบดันอย่างเดียวนะคะ มีเล่มพร้อมนะคะ ปรับสภาพพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนคันนี้ B21 รถเพิ่งเข้ามาล้างอย่างเดียว สีสันเดิมทั้งคันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะชั่วโมงการทำงานน้อยมากๆ 350 ชั่วโมงนะคะ ราคา 219,000 บาทนะคะ ใบดันผ่านทวนนะคะ คันนี้สวยค่ะ ลูกค้า 300 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มียันมานะคะที่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ยันมา EF 393คันนี้รถ 39 แรง 3 สูบนะคะ ไปพร้อมกับตัวใบดันดินหน้านะคะ แล้วก็ตัวโรตารี่นะคะ ราคา 389,000 บาทฟรีดาวน์ด้วยนะคะ ลูกค้า มีรูปภาพมีคลิปเพิ่มเติมแล้วสามารถขอแล้วก็สามารถ add ไลน์มาแล้วขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้ก็ 499,000 บาทนะคะ ยันมา YM 351รถทั้ง 2 คันนี้ปี 64 สีสันตัวรถสีเดิมๆนะคะทำแค่สีหน้าใบดันเท่านั้นเองนะคะ รถสวยแบบนี้จัดไฟแนนซ์วางฟรีดาวน์ด้วยนะคะ ลูกค้า หากใครสนใจมองหารถที่ฟรีดาวน์หรือว่าหารถที่จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ บอกเลยคันนี้คุ้มมากๆ 2 คันนี้รถปี 64 ของยันมาสำหรับคันถัดมานะคะ ฝั่งนี้จะเป็นรถขนาด 4 สูบ L5018 SP ปี 65 489,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ 489,000 บาท และคันนี้นะคะเราเพิ่งเข้ามาเลยเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี้เลยล้างแล้วก็มาวางเนี่ย300 ชั่วโมง 419,000 บาทใบดันผ่านทวนนะคะ 300 ชั่วโมงนะคะ ส่วนคันนี้ L5018 SP เหมือนกันนะคะ 489,000 บาทใบดันผ่านทวนนะคะ หากลูกค้าสนใจคันไหนนะคะ เน้นย้ำเบอร์โทรกันอีกครั้งหนึ่ง 063 453 9224 สำหรับวันนี้ขอบพระคุณในการติดตามรับชมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กุ้งด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ